สวัสดีนะคะ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวสไลม์เขียวมะนาวสดนะจ๊ะ สดมากๆอุ้ย เธอโดนนะไม่ตั้งใจให้มันโดนนะ จิ้มฟินมากๆ ยืดด้วย นี่ไง จิ้มฟิน แผ่บ้าง ยืดมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ สูตรนี้เราใช้เป็นกลีเซอรีนบอแรกซ์ทำนะ เดี๋ยวจะมาสอนทำวันหลัง วันนี้ไม่ว่าง สูตรนี้เราก็ทำเก็บไว้นานแล้วนะ
แล้วน้องๆรู้สึกยังไงบ้างคะที่มาเที่ยวในครั้งนี้นะคะ รู้สึกมีความสุข ดีใจค่ะ ก็ดีใจค่ะที่มีโอกาสที่ได้มาเที่ยวในที่นี้ค่ะ ก็อยากขอบคุณนะ
ขอลาไปกับสไลม์เขียวมะนาวสดเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ